สวัสดีค่ะ ก็ไล่เรียงมาถึงบทที่ 7 นะคะ การพัฒนาองค์การและการสร้างทีมงานสัปดาห์ที่ 16 แล้วนะคะ ที่เราจะเรียนร่วมกันนะคะ ในบทนี้มีประเด็นสำคัญอยู่ 10 ประเด็นรายละเอียดเยอะพอสมควรนะคะ ประเด็นที่ 1 ค่ะ อาจารย์จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของความหมายการพัฒนาองค์การ ประเด็นที่ 2 ความสำคัญของการพัฒนาองค์การ ประเด็นที่ 3 วัตถุประสงค์ของการพัฒนาองค์การ ประเด็นที่ 4 กระบวนการพัฒนาองค์การ ประเด็นที่ 5 ความหมายของทีมงาน ประเด็นที่ 6 การสร้างทีมงาน ประเด็นที่ 7 การบริหารทีมงาน ประเด็นที่ 8 สารสนเทศระดับทีมงาน ประเด็นที่ 9 ระดับการพัฒนาองค์การ และประเด็นสุดท้ายวิธีการพัฒนาองค์การ ในยุคปัจจุบันการพัฒนาองค์การถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะให้องค์การเกิดการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป สถานการณ์โลกปัจจุบันเป็นกระแสของพลวัตของการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดนิ่ง เนื่องจากว่ามีการหมุนเวียนนะคะไปอย่างรวดเร็วมากๆ ดังนั้นในการปรับตัวของสถานการณ์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปองค์การที่จะคงอยู่รอดได้นั้น ก็ต้องมีการพัฒนาองค์การและหรือการสร้างทีมงานขึ้นมาให้มีความแข็งแกร่งนะคะ ในการที่จะอยู่ในการกำหนดของแผนแนวทางใหม่ๆนะคะที่จะมาอยู่ในการพัฒนาองค์การสู่ความเป็นเลิศนะคะ ในหัวข้อที่อาจารย์จะพูดถึงหัวข้อแรกนะคะ อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของความหมายของการพัฒนาองค์การ ก็มีนักวิชาการนะคะ ให้ความหมายของการพัฒนาองค์การ เรามาดูภาษาอังกฤษก่อนนะคะ ว่าการพัฒนาองค์การภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าตัวย่อว่า OD ค่ะ มาจากคำว่า Organization Development ค่ะ ในด้านของความหมายในการพัฒนาองค์การอาจารย์ยกของคุณกัลยาวัฒน์นะคะกัลยารัตน์มานะคะ โดยที่เขาให้ความหมายบอกว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงในขั้นตอนของการดำเนินงานนะคะ โดยดูจากกระบวนการดูจากบรรทัดฐานทางสังคมนะคะ โครงสร้างองค์การนะคะ ว่ามีกระบวนการเปลี่ยนแปลงภายในองค์การเนี่ยเพื่อกำหนดตัวรับผิดชอบนะคะ ผู้รับผิดชอบในการเปลี่ยนแปลงอย่างไร มีผลกระทบและวิธีการแก้ไขอย่างไรนำประเด็นอะไรบ้างที่เราจะมาพัฒนาองค์การนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีนักวิชาการอีกหลายท่านนะคะ ที่ได้ให้ความหมายในด้านของการพัฒนาองค์การเอาไว้ อย่างเช่นนะคะ ความหมายในการตั้งคำถามของการพัฒนาองค์การว่าเราควรจะมีการตั้งคำถามอะไรบ้าง อย่างตัวอย่างเช่นขณะนี้เราอยู่ตรงไหน เป็นการทบทวนว่าจุดยืนของเราเนี่ย where are we now เราอยู่ตรงไหนองค์กรของเราองค์การของเราเป็นอย่างไรนะคะ มีจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไร โดยส่วนใหญ่เราก็จะใช้หลัก SWOT นะคะ ในการวิเคราะห์ศักยภาพขององค์การนะคะ หรือคำถามที่ 2 เราต้องการไปในทิศทางใด where do we want to go นะคะ ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไร เราอยากเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมนะคะ เราอยากมีการพัฒนาอะไรบ้าง ประเด็นอะไรบ้างที่เราจะนำมาพัฒนาใหม่ อย่างเช่น เราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบของการทำงานโดยใช้ เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเราอะค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะจะหาได้ยากมากกับการใช้เอกสารที่เป็นกระดาษนะคะ เพราะเราจะใช้ลักษณะของการใช้เทคโนโลยีมาใช้บริหารจัดการที่เราจะเรียกว่า e-university นั่นเองเป็น e-document นะคะ อันนี้แหละค่ะก็เป็นทิศทางที่เราจะกำหนดไปนะคะ อาจจะมีคำถามที่ 3 เกิดขึ้นต่อนะคะ ในการตั้งแนวทางของการพัฒนาองค์การ เราจะไปในทิศทางที่ต้องการได้อย่างไร ภาษาอังกฤษเราอาจจะใช้คำว่า how to we get from where are we where we want to be นะคะ ก็คือว่าเราจะเปลี่ยนแปลงมันยังไงอะคะที่เราจะทำให้องค์กรของเราหรือองค์การของเราเนี่ยไปในทิศทางที่เรากำหนดนะคะ มีกระบวนการนะคะ มีวิธีการมีขั้นตอนมีผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร สุดท้ายเราอาจจะตั้งคำถามว่า เราจะรู้อย่างไรว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันสำเร็จตามที่เราได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ ภาษาอังกฤษอาจจะใช้ว่า how will we know when we get there นะคะ ก็คือดูในเรื่องของเรารู้อย่างไรละเราก็ต้องมีการประเมินนะคะ สิ่งที่เราได้ดำเนินการไปนะคะ อันนี้ก็เป็นสาระสำคัญของความหมายนะคะ การพัฒนาองค์การนะคะ organization development นะคะ ในหัวข้อถัดไปอาจารย์จะมองดูว่าแล้วมันสำคัญยังไง เป็นหน้าที่เราอย่างไร มันสำคัญกับการพัฒนาองค์การเนี่ยมีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะคะ ก็ 10 ประเด็นสำคัญด้วยกันค่ะ 1. การพัฒนาองค์การจะต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมขององค์การตลอดเวลาอย่างที่บอก มันเป็นพลวัตของการเปลี่ยนแปลง มีอะไรต่างๆ ข้อมูลข่าวสารได้มีการเปลี่ยนสถานการณ์นะคะ เปลี่ยนแปลงไปมากอย่างโควิดโรคระบาดอย่างเงี้ย มันทำให้สถานการณ์ของการดำเนินงานสิ่งแวดล้อมขององค์การต้องมีการพัฒนาขึ้น ใช้เลยคะใช้โซเชียลมาด้านของการบริหารนะคะทำงานแบบ work from home แบบนี้ใช่ไหมคะ รูปแบบการทำงานนะคะ ใช้ในลักษณะของ การทำงานจากบ้านมาสู่อะไรคะ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็ต้องมีคะเตรียมเครื่องมือ บางคนไม่มี iPad ลูกจะเรียนก็ต้องไปซื้อ iPad แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะประเด็นที่ 2 คือการพัฒนาองค์การนะคะ โดยเน้นกระบวนการของกลุ่มองค์การเป็นที่ตั้งว่าเราจะพัฒนาเราต้องดูด้วยว่ากระบวนการที่มันจะพาไปให้มันสำเร็จเนี่ยมีกระบวนการมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ประเด็นที่ 3 เน้นทีมงานนะคะกำหนดเป้าหมายเพื่อประโยชน์นะคะว่าการสร้างทีมงานเป็นสิ่งสำคัญทำคนเดียวทำได้แต่มันเหนื่อยนะแต่ถ้าเกิดทำหลายคนเนี่ยมีคนช่วยแต่ละฝ่ายแบ่งหน้าที่ put the right man on the right job ตามหน้าที่ความรับผิดชอบตามความถนัดมันจะเร็ว แล้วก็ทำให้ไม่เหนื่อยนะคะ ต่อมาค่ะ 4 ค่ะ เน้นความร่วมมือนะคะ ร่วมมืออะไรคะ ร่วมคิด ร่วมทำร่วมกันประเมินผล ร่วมกันตัดสินใจนะคะ 5 เน้นการดำเนินงานที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมขององค์กรส่วนใหญ่เป็นระบบนะคะว่าเรามีวัฒนธรรมอย่างไร ในด้านของการดำเนินงาน มีการปรึกษาหารือกันนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือที่จะใช้เนี่ยในการพัฒนางานมันต้องอะไรบ้าง บางทีอาจจะต้องเป็นอะไรคะพลิกโฉมเลยนะคะ reinvent เลยว่าเราจะเป็นการรื้อเลย re-engineering เลยเราจะมีการพัฒนาไม่เอาของเก่าเลย ปรับเปลี่ยนแปลงใหม่เลยเพราะเรามุ่งหวังผลที่มันสูงขึ้นแบบนี้นะคะ นะคะในต่อมาค่ะวัตถุประสงค์ของการที่เราจะพัฒนาองค์การนะคะวัตถุประสงค์ของเราเราอยากดูอะไรเราอยากดูในเรื่องของงานที่มันสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดีขึ้นนะคะเพื่อมันจะมาเสริมสร้างนะคะ ในเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลการทำงานที่ผ่านมาเรามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างเราก็จะดูพิจารณาหาวิธีการค่ะเพื่อให้การทำงานตัวนี้มันดียิ่งขึ้นส่งเสริมนะคะในด้านของการสื่อสารมากขึ้นพูดคุยกันปรึกษาหารือกันช่วยเหลือกันนะคะอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่สร้างขึ้นมาอยากจะให้เกิดขึ้นนะคะในที่ทำงานนะคะโดยที่ดูจากกระบวนการกลุ่มอย่างที่บอกร่วมคิดร่วมคำหารือกันนะคะในระดับผู้รับผิดชอบนะคะเพราะว่าทำคนเดียวทำแล้วเหนื่อยอย่าทำนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะรักองค์กรของเรารักองค์การของเราเราจะต้องพัฒนาร่วมกันหาจุดร่วมที่เป็นกระบวนการกลุ่มให้ได้ค่ะนะคะต่อมานะคะในหัวข้อถัดไปนะคะอาจารย์จะพูดถึงเรื่องของกระบวนการพัฒนาในด้านของการพัฒนาเวลาสมมุติเราไปทำงานไปเดี๋ยวไปฝึกงานอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไปกำหนดกระบวนการพัฒนาองค์การมาให้หน่อยสิว่าเราจะมีกระบวนการในการพัฒนาอย่างไร6ขั้นตอนนี้เด็กๆเอาไปใช้เลยค่ะนะคะขั้นตอนที่1การให้ความรู้การให้ความรู้จึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะว่าเราจะมีแนวทางวิธีการหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการพัฒนาองค์การบ้างประเด็นสำคัญเราจะพิจารณาโดยการวิเคราะห์จากจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสกับอุปสรรคยังไงนะคะต้องให้ความรู้กันก่อนนะคะจากนั้นนะคะขั้นตอนที่2ก็มาตรวจวินิจฉัยว่าความรู้ที่มีเนี่ยมันเป็นประเด็นอะไรบ้างนะคะวินิจฉัยจะมีขั้นตอนอย่างไรนะคะประเด็นที่3ก็บอกว่าก็รวบรวมข้อมูลสิถ้ามันข้อมูลวินิจฉัยไปแล้วข้อมูลมันไม่เพียงพอตั้งสมมติฐานของเรื่องนี้เลยว่าถ้าเกิดคุณจะแก้ไขเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยคุณนะคะว่ารักษาประกอบการก็สามารถอยู่ได้ด้วยไม่ไปเพิ่มต้นทุนเขามากเนี่ยแล้วก็คนงานก็อยู่ได้ตามสถานการณ์เศรษฐกิจที่มันวิกฤตแบบนี้เขาจะอยู่ยังไงจะลดค่าแรงไหมหรือจะทำค่าแรง300เหมือนกันแต่ลดคนลงหรือใช้เทคโนโลยีมาช่วยหรือการปรับเปลี่ยนสับเวลาของระยะเวลาการทำงานแบบนี้เอามาเป็นขั้นตอนต่อมาค่ะขั้นตอนที่4ของการวางแผนพอวางแผนเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนที่5ก็ลงมือปฏิบัติเลยนะคะว่าตามแผนงานเนี่ยหรือจะใช้หลัก POCCC ก็ได้ที่เราจะพัฒนากระบวนการนะเรามีการวางแผนอย่างไรเราจะมีการติดต่อประสานงานควบคุมกันยังไงมอบหมายงานกันยังไงนะคะจนนำมาถึงกระบวนการสุดท้ายประเมินค่ะขั้นตอนของการประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะว่าในด้านของการประเมินผลเนี่ยประเมินผลลัพธ์ว่ามันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ไหมมีประสิทธิภาพไหมมีประสิทธิผลไหมประสิทธิผลดูจากวัตถุประสงค์ที่กำหนดเป็นไปได้ไหมประสิทธิภาพดูจากทรัพยากรที่ใช้เป็นไปตามที่เรามีไหมนะคะอันนี้ก็เป็นกระบวนการของการพัฒนาองค์การคราวนี้รู้แล้วนะคะถ้าเกิดว่ามีพี่เลี้ยงในการฝึกงานบอกว่าคุณไปกำหนดกระบวนการพัฒนาองค์การคุณนำ6หลักตัวนี้ไปใช้ได้เลยหัวข้อถัดมานะคะการพัฒนา ระดับของการพัฒนาองค์การก็มีแบ่งเอาไว้อีกเป็น 3 ระดับจากภาพที่แสดงในสไลด์นะคะ จะเห็นได้ว่าระดับบุคคล ระดับกลุ่ม ระดับองค์การ ก็จะมีในเรื่องของการพัฒนาที่แตกต่างกันนะคะ ในการพัฒนาต้องมีเป้าหมายค่ะ ว่าแต่ละระดับจะมีเป้าหมายไปในทิศทางใดนะคะ เพื่อให้สอดรับนะคะ สอดคล้องกับความต้องการในการเกี่ยวข้องของแต่ละฝ่ายนะคะ มาดูระดับบุคคลภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า individual level นะคะ ระดับก็คือ level ในการพัฒนาองค์การในระดับบุคคลนะคะ เราถือว่าเป็นระดับย่อยขององค์กรเป็นระดับแรกเลยนะคะว่าเขาจะมีพฤติกรรมเราจะจูงใจเขาแบบไหนให้คนเนี่ยนะคะมีประสิทธิภาพในการทำงานมุ่งเน้นความพึงพอใจในงานนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่พึงพอใจในงานในระดับของการพัฒนาองค์การภาพอื่นจะไม่เกิดขึ้นนะคะ ต้องจูงใจเขาอาจจะเป็นให้รางวัลให้ค่าตอบแทนอะไรแบบนี้นะคะ ให้เป็นการประกาศเกียรติคุณอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาระดับกลุ่มค่ะภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า group level นะคะ เป็นในเรื่องของการสร้างความรักความสามัคคี team work นะคะมีทีมอย่างเดียวไม่ได้ แล้วก็มี work อย่างเดียวไม่ได้สองคำนี้มาผนวกกัน พอสร้างทีมได้แล้วก็ต้องเอาทีมตัวนี้ไปทำงานก็จะเกิด work หรือมี work แต่ขาดทีมก็ไม่ได้อีก ดังนั้นในระดับกลุ่มจะต้องสร้างความเป็นการตัดสินใจร่วมกันแบบเป็นทีมเวิร์กและฟังติดต่อสื่อสารกันระดมความคิดนะคะร่วมกัน ระดับการพัฒนาสุดท้ายเรามองไประดับองค์การค่ะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า organization level นะคะ ดูในเรื่องของการพัฒนาระดับองค์การว่ามีจุดร่วมกัน มีวัตถุประสงค์จุดที่จะทำให้สมาชิกองค์กรเห็นไปในทิศทางเดียวกัน มีภารกิจวิสัยทัศน์อย่างไรช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เกิดจากการสื่อสารกันประสานกันนะคะ เปลี่ยนแปลงสิ่งที่จะทำให้องค์การนี้เกิดขึ้นในผลลัพธ์ที่อะไรคะ ผลลัพธ์ที่เป็นเลิศและมีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะคะ เกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายในองค์การนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของระดับการพัฒนาองค์การแบ่งเป็นสามระดับบุคคลกลุ่มและองค์การ หัวข้อถัดมาวิธีการในด้านของการพัฒนาองค์การเนี่ยมีวิธีการอะไรบ้าง ก็แยกเฉพาะเจาะจงไปอีกว่า ถ้าเป็นการพัฒนาระดับบุคคลเรามีอยู่ 2 วิธีหลักๆ คือ 1สำรวจความต้องการเขาก่อนว่าเขาเนี่ยมีความต้องการอะไรบ้างที่จะพัฒนาองค์การเขาอยากได้เครื่องไม้เครื่องมือในใช้ในการพัฒนางานเขาอย่างไร หรืออะไรคะถ้าสำรวจไม่ได้เป็นแบบสอบถามไม่ได้นะคะ ประชุมก็ได้ค่ะใช้ focus group ก็ได้ค่ะ ใช้การประชุมอันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะพัฒนาองค์การตั้งจุดเลยนะคะว่า ถ้าเราจะพัฒนาองค์การเราจะต้องได้ concept การได้ concept มามีอยู่ 2 วิธีระดับบุคคลก็คือไปสำรวจจากแบบสอบถาม หรือประชุมกลุ่มย่อยจากการ focus group นะคะ ต่อมาเป็นวิธีการพัฒนาองค์การในระดับกลุ่มนะคะ แบ่งเป็น 3 วิธีการใหญ่ ๆ คือ 1ต้องสร้างทีมงานให้เกิดขึ้นอย่างที่อาจารย์บอกนะคะทีมเวิร์กจึงเป็นสิ่งสำคัญมีทีมแล้วเอาทีมไปทำงานตามภารกิจนะคะ เน้นในเรื่องของกระบวนการให้คำปรึกษาค่ะ เน้นความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล เกิดการสื่อสาร เกิดการแลกเปลี่ยนแนวความคิดและข้อมูลที่มีนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแบบ group level ต่อมาเป็นวิธีการระดับองค์การที่จะใช้ในการพัฒนาองค์การมีอยู่ 4 ประเด็นหลักด้วยกันค่ะ ในด้านของวิธีการระดับองค์การเราเน้นเรื่องของอะไรคะ การฝึกความอ่อนไหวบางทีต้องเป็นอะไรคะจิตใจต้องสตรองเหมือนกันนะการมีสติการมีสมาธิมีสตินะคะไม่โวยวายนะคะไม่โวยวายไม่หัวร้อนบางทีต้องรับฟังด้วยว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยเขามีเหตุผลอะไรในการดำเนินงานแบบนี้มีข้อจำกัดอะไรอยู่นะคะเน้นการเจรจาบทบาทค่ะว่าคนมีบทบาทเป็นหัวหน้านะคะเน้นในการพูดคุยสื่อสารการออกแบบงานใหม่ให้มันเกิดขึ้นแล้วก็วางแผนนะคะในสายงานร่วมกันค่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะของวิธีการที่จะพัฒนาองค์การใน3ระดับนั่นเองนะคะต่อมานะคะเป็นหัวข้อนะคะความหมายของทีมงานอย่างที่อาจารย์เกริ่นไปตั้งแต่แรกแล้วทีมงานนะคะเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะสร้างให้บุคคลมารวมกันนะคะเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะที่จะมีเป้าหมายร่วมกันในการช่วยเหลือมีอุดมการณ์เดียวกันนะคะที่จะประสานกันแล้วก็นำพาตัวเองนะคะไปสู่วัตถุประสงค์ของการสร้างทีมงานให้มันเข้มแข็งนะคะเพื่อจะทำงานให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะคะในการสร้างทีมงานนะคะเราต้องมุ่งมั่นให้ความสำคัญนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ การสร้างทีมเป็นทีมลักษณะของทีมให้เกิดความมั่นคงนั่นเองนะคะอาจจะเป็นทีมทางเศรษฐกิจทีมทางการเมืองก็ได้นะคะที่มันเกิดขึ้นนะคะโดยที่ ทีมงานตัวนี้มันจะมาจากส่วนเล็กๆและมารวมกันให้เป็นจุดใหญ่เป็นก๊กขึ้นมานะคะโดยทำภารกิจร่วมกันเป็นกลุ่มงานนะคะร่วมกันนั่นเองนะคะต่อมานะคะการสร้างทีมงานสำคัญมากเลยเราจะสร้างทีมงานได้ยังไงมีประเด็นสำคัญให้เราพิจารณาอยู่3ประเด็นด้วยกัน 1การตั้งทีมงานเราจะตั้งมาทีมงานในรูปแบบของหวังผลเนี่ยมีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายของการสร้างทีมงานแบบไหนเช่นทีมงานแบบเหมือนกับทีมงานที่มาทีมงานขายทีมงานที่ปรึกษาแบบนี้ค่ะต้องดูก่อนว่าทีมที่เราจะสร้างทีมตัวนี้มาเพื่อวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายใดอันที่2ตั้งมาแล้วเนี่ยเราจะมุ่งหวังการพัฒนางานเนี่ยไปในทิศทางใดนะคะที่จะทำงานภารกิจเนี่ยค่ะในกระบวนการทำงานนะคะให้ เกิดการยอมรับนะคะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ได้นะคะแล้วก็ตัวที่3การตั้งทีมงานมาเนี่ยเพื่ออะไรคะแก้ปัญหาเฉพาะกิจนะคะอย่างตอนนั้นอะไรคะ13หมูป่าใช่ไหมก็จะมีทีมงานหลากหลายมากๆเลยนะคะเข้ามาช่วยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในการที่จะนำน้อง13คนออกมาจากถ้ำแบบนี้ค่ะก็เป็นทีมงานเฉพาะกิจทีมงานตำรวจทีมงานประดาน้ำแบบนี้ค่ะเป็นการตั้งทีมงานเพื่อมาแก้ปัญหาดังนั้นอาจารย์ขอสรุปว่าการสร้างทีมงานเราต้องดูก่อนว่าวัตถุประสงค์ในการสร้างเราสร้างให้เขาเนี่ยมาเป็นหน้าที่มีบทบาทอะไรเป็นผู้ให้คำปรึกษาไหมเป็นผู้ร่วมชะตากรรมในการดำเนินงานรับผิดชอบร่วมกันเป็นทีมงานพัฒนางานไหมเป็นทีมงานในการแก้ปัญหาเฉพาะกิจไหมนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการของการสร้างทีมงานต้องพิจารณาดีๆนะคะว่าเราจะสร้างเขามาเพื่ออะไรนะคะ ต่อมาค่ะวิธีการสร้างทีมงานนะคะสิ่งที่เราต้องคิดเอาไว้เลยเราต้องมีการจัดตั้งคำสั่งอย่างเป็นทางการนะการที่เราจะเอาคนมารวมกันบางทีอย่างถ้าเป็นเฉพาะกิจเนี่ยเราต้องมีการสร้างคำสั่งแล้วก็สอบถามความสมัครใจด้วยนะว่ายินดีจะมาไหมยินดีจะมาทำร่วมกันไหมไม่ใช่บังคับขู่เข็นเขานะคะว่าต้องมาต้องเป็นต้องใช้ต้องมานะฉันจะไม่เอานะอย่างนั้นฉันโกรธนะอย่างนี้ไม่ได้นะคะไม่มีเหตุผลนะคะการสร้างทีมงานต้องมีคำสั่งค่ะสอบถามความสมัครใจแล้วก็ต้องมีหัวหน้าทีมด้วยนะคะไม่ละเลยนะคะในเรื่องของการมีความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้าทีมแล้วก็ลูกน้องนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะหัวข้อถัดไปอาจารย์จะพูดถึงสารสนเทศระดับทีมงานอย่างที่บอกค่ะยุคนี้นะคะองค์กรสมัยใหม่เนี่ยทีมงานที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นลักษณะของการแชร์กันนะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะในด้านของทีม learning นะคะในด้านของสารสนเทศจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะมาพัฒนางานนะคะพัฒนารูปแบบและแบบนะคะการทำงานเป็นลักษณะแบบแนวราบจัดการแบบไม่ได้มีขั้นตอนมากสื่อสารกันแบบว่าแนวราบแต่ละฝ่ายสามารถติดต่อกันได้เลยอันนี้เป็นองค์การสมัยใหม่นะคะโดยใช้สารสนเทศร่วมกันในการตัดสินใจนะคะผู้บริหารเนี่ยค่ะจะต้องการสารสนเทศที่จะมาประกอบการตัดสินใจเพราะว่าทีมงานหรืองานบางชนิดมีความต้องการสารสนเทศที่แตกต่างกันตามภูมิหลังมากน้อยแตกต่างกันดังนั้นจะมีการแชร์กันแล้วก็เชื่อมโยงนะคะภารกิจกับ Data หรือ Information ข้อมูลกับสารสนเทศนะคะแล้วก็เป็นผลย้อนกลับวิเคราะห์ออกมาให้เห็นว่าอันไหนเป็นสิ่งที่มันจำเป็นนะคะอย่างที่2สารสนเทศที่ดีนะคะที่ผู้บริหารต้องการก็เพื่อนำมาประกอบการตัดสินใจมีแพลตฟอร์มนะคะเป็นที่ดีนะคะในด้านของการพัฒนาทีมงานแก้ไขงานประนีประนอมนะคะในด้านของการทำให้งานนั้นบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้นำมาวิเคราะห์วิธีการปฏิบัติงานนะคะ performance analysis ต่างๆนะคะอันนี้ก็เป็นสารสนเทศดังนั้นสารสนเทศที่สำคัญคุณสมบัติที่ดีจะต้องถูกต้องตรงกับระยะเวลาและอัปเดตใหม่อยู่เสมอนะคะนี่ก็เป็นสาระสำคัญนะคะของบทที่ 7 นะคะทั้งหมดนี้เป็น 7 บทในรายวิชากับ 16 สัปดาห์นะคะที่เราได้เรียนกันมานะคะนักศึกษาอย่าลืมประมวลความรู้ทุกๆบทแล้วก็กลับไปทำทบทวนความรู้นะคะโดยการทำแบบฝึกหัดให้ครบค่ะแล้วก็อาจารย์ก็มีเฉลยให้ด้วยนะคะติดตามนะคะได้นะคะเรียนระบบออนไลน์นะคะได้ที่ kpru.ac.th ของมหาวิทยาลัยนะคะโดยที่คลิกเมนูที่อาจารย์จะขึ้นมาให้บนลิงก์นะคะหน้าคลิปวิดีโอนี้นะคะหวังว่าผู้เรียนจะมีความรู้ความเข้าใจเกิดการนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างถูกต้องต่อยอดในรายวิชาถัดไปอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ